ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยอย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อปรับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
กราบสวัสดีชาว FIFA Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปยัดพาร์ทนะครับแล้วก็สุ่มนักเตะเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะสรุปกิจให้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างหรือทำอะไรยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันก่อนนะครับเริ่มไปที่ยัดพาร์ทนะครับยัดพาร์ทของ Shapeshifter พาร์ทนะครับก็คืออันนี้นั่นเองผมยัดไปแล้ว5เวลนะครับนะ5เวลเดี๋ยวเรายัดต่อนะครับก็ใช้ไปทั้งหมด800นะครับยัดไปเลย ก็ตันรวมแล้วอยู่ทั้งหมดนะครับ 5,500 นะครับผมแต้มในพาร์ท 4,500 นะครับใช่ป่ะ สรุปให้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าคุณเล่นแต้มเล่น ในกิจกรรมของอันนี้นะครับไหนล่ะตรงพาร์ทนี่ของ Shapeshifter เครดิตเนี่ยครับถ้าสมมติว่าผมเล่นแต้มตรงนี้นะครับแต้ม200แต้มนะ200แต้มถ้าเราใช้ point ในการยัดนะครับ200แต้มจะเท่ากับ300ของ FIFA Point นะ แต่ถ้าเราเล่นเองเราก็หาแค่2เอาง่ายๆว่าตันทั้งหมดเนี่ยมัน 3,000 แต่ว่าถ้าใช้ FIFA Point ในการยัดตั้งแต่เวล1เลยมันจะใช้อยู่ 4,500 FIFA Point นะครับก็เอาง่ายๆว่าขั้นละ300นะครับ10เวลก็ 3,000 แล้วก็บวกไปอีก 1,500 นะครับ5เวลนะครับผมถ้าใช้ FIFA Point จะใช้อยู่ 4,500 แต่ถ้าเล่นเก็บเวลเองนะครับเก็บแต้มพาร์ทเองจะใช้อยู่แค่ 3,000 นะครับผมประมาณนั้นนะฮะก็สิ่งที่ได้นะครับก็ที่โอนเวลอะไรต่างๆก็เพชรพวกนี้ครับอ่ะไปเดี๋ยวรับหมดเลย แมนยู นี่จอร์ดเบส นะครับได้เพชรมา 1,300 นะครับผมแต้ม FIFA Point ได้มา250นะครับเงิน 1,400,000 ที่โอนเวล 1,800 pass point นะครับ pass point อันนี้คืออันไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน pass point ในส่วนของ pass point นะครับเผื่อใครสงสัยเนาะในหน้าแลกเปลี่ยนแล้วก็มาตรง UCL pass point คือนี้ครับ อันเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเนี่ยแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนได้เลย นะครับ ได้1แต้ม UCL นะ1 pass point ได้1แต้ม UCL นะครับผม ประมาณนั้น นะครับเผื่อใครที่แบบว่าสงสัยว่า pass point คือไหนนะครับเนี่ยคุณก็เอามากดแลกได้เลย แลกเปลี่ยนไม่มีนะครับสรุปแลกเปลี่ยนกิจไม่มีเดี๋ยวเราไปต่อกันหวดกันที่นี้เลย เราจะไม่ขออะไรมาก ง่ายๆสั้นๆ ไป เห็นเขาบอกว่าเปิดมาได้ตัวง่าย ไปต่อ อาเจน CB แมนยูโอ้โหเมลอน ไปต่ออีกครับเอาให้สุด อังกฤษ โอ้โหจอห์นบานไหมเอ้ยไม่ใช่โอ้โหอลันเชียเลอร์ครับ ไปอีก มาว่ะ บราซิลโอ้โหไม่บราซิล RB เซลซี เอสเซียง โอ้ my god คนอื่นเขาเปิดได้โซคราเตสกัน กูทำไมได้แค่เท่านี้วะ 1,500 ถามว่าคุ้มไหมหรอ ถ้าลงคลิปนี้มันก็ลงตอนเช้าเนาะไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาไปทำกิจก่อนลืมเลยนะครับ ทำกิจเราต้องเอานักเตะเข้าในทีม5ตัวนะจ๊ะ เราต้องเอานักเตะง่ายๆว่าต้องเอานักเตะ Shapeshifter เนี่ยเข้าทีม5ตัวนะครับผมเป็นตัวจริง นะครับเนี่ย3ตัวปลดล็อกละถ้าเอาลงครบ5ตัวปุ๊บก็คือเอาไปขายได้เลย นะครับ มันจะปลดล็อกภารกิจให้เรา5ตัวนะจ๊ะ แล้วค่อยเอาไปขายนะ โอเค5ตัวได้ละ นี่ครับมันจะเป็น5 shifter player นะครับผม อันนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะ3แล้วก็5นะครับอันที่มันมีเลขข้างหน้าเนี่ยมันจะให้1มันจะได้ใช้อยู่1แล้วก็3แล้วก็5นะครับ วิธีการทำกิจหรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปยัดพาร์ทนะครับ เนี่ยเล่นอันเนี้ยได้รับ200เนี่ยโคตรง่ายเลยครับ ง่ายมาก นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำมากๆก็คืออย่ายัดพาร์ทนะปลดแค่พาร์ทเฉยๆก่อน ปลดแค่พาร์ทนะครับเพราะว่ากว่าคลิปนี้จะลงนักเตะอย่างจอร์จเบสอย่างเงี้ยมันก็เต็มตลาดแล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปรีบครับนะครับแต่ถามว่าจอร์จเบสเก่งไหมโคตรเก่งนะครับผมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ว่าตัวมีตัวไหนเก่งมากในตอนท้ายคลิปนะครับก็ไม่แนะนำมากๆให้ยัดนะครับไม่แนะนำให้ยัดเลยนะครับพาร์ทนะวิธีการทำกิจก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับทำเอา โอเว่นนะครับแล้วก็ให้แลกเปลี่ยนตัวแลกเปลี่ยนจะไม่สามารถขายได้นะครับมันจะมีตัวอยู่2เวอร์ชันนะตัวพวกนี้จะขายไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าในภายภาคหน้ายังไงก็น่าจะมีให้แลกเปลี่ยนนะครับแบบแลกเปลี่ยนเข้ามาเพราะว่า ผมไม่รู้ดิผม รู้สึกว่าถ้าตัวพวกนี้มันขายไม่ได้มันก็คนก็ไม่ค่อยใช้กันหรอกนะครับ นะแล้วก็จะมีนี่ครับ ในร้านค้าเนาะ อันนี้ผมแนะนำเลยนะเปิดทั้ง2อันเลยก็ได้นะครับนะแต่ก็ถ้าคุ้มๆก็เปิดนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณดวงดีคุณก็เปิดนี้ก็ได้นะครับบางคนเปิดนี้ได้โซกาเตสก็มีนะครับเปิดแค่นี้นะได้โซกาเตสกันก็ยังมีครับมันอยู่ที่ดวงนะครับแล้วก็อันนี้มันก็เหลือ 1,500 ด้วยปกติมัน 2,500 นะครับเหลือ 1,500 ราคาถูกจัดนะครับหรือใช้เพชรเปิดก็ได้ก็คุ้มเหมือนกันเลทออกก็ออกง่ายนะครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับนักเตะที่น่าเล่นนะสำหรับกิจนี้เลยนะครับผม สำหรับกิจนี้เลยนักเตะที่น่าเล่นนะครับอันนี้เอาตรงๆเลยนะ2ตัวนี้ไม่น่าเล่นครับสำหรับผมผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นลิวันโดน่าเล่นไหมมันเล่นได้แต่ถ้าถามว่าราคานี้ยังไงมันก็แพงอ่ะสักประมาณ90 กว่า M นะครับเท่าโยนครับอ่ะน่าจัดอยู่นะครับแต่ถ้าราคาอย่างนี้ไม่แนะนำมากๆนะครับสำหรับ112เนาะแล้วก็ตัวต่อมาที่น่าเล่นเลยที่สุดเลยผมให้เป็นโซคราเตสนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือเบิร์กแคมป์เฟอร์ดินานด์ไม่จอร์จเบสนี่เก่งเก่งมากนะครับจอร์จเบสคือนี่คือเก่งเลยนะครับเนี่ยก็คือทีมผมซื้อมาลองแล้วนะครับจอร์จเบสคือเก่งเก่งแบบเก่งจัดๆนะครับแล้วก็จะมีไมเคิลโอเว่นที่น่าเล่นวิเอลี่ ไม่ครับผมรู้สึกว่ามันยังมีช็อตที่มันเอออยู่นะครับสำหรับวิเอลี่เนาะคริสเตียนวิเอลี่นะครับจอร์จี้ฮาจี้น่าเล่นนะครับเวลอนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เอสเซียงผมว่าใช้ได้นะครับ อารันเชียเลอร์ไม่แนะนำ โซแคมเบลผมว่าถ้าสายเปิดโขกควรมีครับผมว่าตัวนี้ดีมากนะครับถ้าเปิดโขกนะมันโหม่งคมจัดเลยนะครับแล้วก็ จอห์นบานน่าเล่นนะครับมาเกเรเล่ผมว่าเก่งนะครับถ้าคุณไม่ใช่สายแบบ4ดาว มาเกเรเล่ผมว่าเก่งนะครับนอกนั้น105กาลาเกอร์ใช้ได้แต่ว่าตัวนี้ ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับใครที่อยากติดตามนะใน live stream นะครับผมนี่ครับผม จัดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนะครับคลิป full team Shapeshifter เดี๋ยวผมจัดให้นะครับเพราะนักเตะผมจัดมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่เลยโซแคมเบลหน้าเป้าจอห์นบาร์หน้าเป้านะครับจอร์จเบสแล้วก็ลิทมาเน่นนะครับมาเกเรเล่โซกาเตสเอสเซียงวิเอลี่เวลอนแล้วก็คาราเกอร์นะครับประตูเป็นกูตัวนะครับจะมาในแผน 4-1-2-2 narrow เลยนะครับใครที่รอติดตามชมคลิปของ full team Shapeshifter ก็รอติดตามกันนะครับนะผมบอกเลยว่าเด็ดๆนะครับผมนี่นะส่วนถ้าคลิปอันนี้ผมจะบอกให้ว่าถ้าใครจะเอาตัวพวกนี้ไปเป็นเกณฑ์ตัดสินตัวนะครับผมไม่ให้เอาไปเป็นเกณฑ์ตัดสินนะว่าตัวพวกนี้ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะว่ามันอยู่ในทีมมันไม่ใช่ทีมหลักผมอะถ้าสมมติว่าผมเล่นแผนเนี้ย ทีมเนี้ยผมเนี่ยชุดเนี้ย แล้วตัวพวกนักเตะพวกนี้มาเล่นดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่อยเอามาตัดสินนะครับแต่ถ้าอยู่ในแผนนี้เนาะนะครับคือมันเป็นแผนคอนเทนต์น่ะเรา full content นะครับก็ ผมว่าไม่ต้อง มัน มันเอาไปตัดเกณฑ์ไม่ได้เนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเล่นมานะครับผมว่าวีเอลี่เนี่ย ไม่ได้แต่2ตัวนี้ได้อยู่ณตอนนี้นะแต่ว่า2ตัวนี้ผมเพิ่ง train เข้ามานะครับสำหรับแคมเบลแล้วก็บานนะครับไม่รู้จะเก่งหรือเปล่านะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยมีตรงไหนถ้างงตรงไหนสำหรับกิจ Shapeshifter ก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับ IG ผมนะครับก็ไว้แจ้งข่าวสารนะครับเรื่องมันไม่ใช่ ก็เอาง่ายๆว่าเป็น IG ที่เอาไว้แจ้งข่าวสารนะครับว่ามา stream หรือว่าวันนี้หยุดหรือว่าวันนี้งดนะครับสำหรับชาว YouTube เนาะหรือว่าชาว Facebook หรือว่าทุกท่านนั่นแหละที่ติดตามผมนะครับนะก็สามารถไปติดตามได้ IG ข้างบนนี้เลยนะครับผม aaem แล้วก็ _wrp นะครับผมก็สามารถไปติดตามได้เลยเพราะคือผมก็จะโพสต์ ทุกอย่างนะครับว่าเริ่ม stream แล้วหรือว่าวันนี้ไม่ stream หรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้แจ้งข่าวสารต่างๆอยู่ใน IG นี้นะครับผมนะครับประมาณนั้นนะขอบคุณที่รับชมจบมากครับขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.